สวัสดีตอนเช้าค่ะณเยอรมันนี วันนี้แม่นกน้อยพามาดู ต้นเชอรี่ที่สวนหลังบ้านอุ้ยมีนกตัวใหญ่ด้วย นู่นนู่นนู่นเขาบินบิน ไปแล้ว <laughs> กำลังออกดอกบานเลยค่ะ ดอกซากุระณเยอรมัน <laughs> มโนไป ต้นเชอรี่ค่ะกำลังออกดอกค่ะ <coughs> หวังว่าปีนี้คงจะลูกดกเนาะ สวยงามค่ะ 5 องศาค่ะเช้านี้ ฤดูใบไม้ผลิ ปีนี้หนาวนานค่ะ หนาวมาถึงฤดูใบไม้ผลิเลย โอ้ หนาวจริงๆ ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะตอนเช้าแถวบ้านอยู่แถวนอกเมืองค่ะ เสียงนกเสียงกา <coughs> กำลังออกดอกบานเลยค่ะ สวยงามสดชื่นดีค่ะ พามาชมธรรมชาติยามเช้าแถวบ้าน ที่สวนหลังบ้านของตัวเอง สวยไหมคะ เมื่อกี้นกตัวใหญ่ๆบิน โอเคค่ะ Life must go on นะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ ขอให้พวกเราผ่านโควิดไปด้วยกันค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ